ผมว่าเรื่องการเงินมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าผมควรจะมีอาชีพอื่น ที่สามารถทำควบคู่ไปกับการแสดงได้ด้วยผมก็เลยเริ่มศึกษาพวกตลาดเงินตลาดหุ้นอะไรแบบนี้ก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่แต่งานหลักก็ยังเป็นนักแสดงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ใช่ครับก็คือจริงๆจริงๆมีช่วงก่อนปีใหม่แล้วล่ะครับคือตั้งแต่ ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่โควิดรอบแรกมันทำให้เราตระหนักถึงชีวิตที่ไม่มีความแน่นอนเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่แค่อาชีพนักแสดงหรือคนทำงานในวงการบันเทิงแต่คือทุกคนในทุกๆสายอาชีพเริ่มตระหนักถึงว่า ตอนนี้คือเราไม่สามารถที่ จะทำอาชีพเดียวแล้วมั่นคงได้แล้วเพราะว่าเราจะเห็นว่าหลายๆอาชีพที่เคยมั่นคง มากๆในความรู้สึกหรือในสายตาของใครหลายๆคนนะครับพอเจอโควิดเข้าไปก็คือ กลายเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงอีกต่อไปกลายเป็นอาชีพที่คนตกงานเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าผมควรจะมีอาชีพอื่น ที่สามารถทำควบคู่ไปกับการแสดงได้ด้วย ผมก็เลยเริ่มศึกษาพวกตลาดเงินตลาดหุ้นอะไรแบบนี้ก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่แต่ก็รู้สึกว่าคือจริงๆเราจบไฟแนนซ์อยู่แล้วนะครับเราก็รับคืออาจจะไม่ได้เก่งแต่ว่าก็คือเป็นคนที่เข้าใจอะไรพวกนี้ง่ายเพราะว่าเรามีพื้นพอมีพื้นฐานมาบ้างจริงๆผมเคยศึกษามาก่อนแล้วครับแต่ว่าก็ ยังไม่ได้ศึกษาจริงจังขนาดนี้ตอนนี้ก็ เริ่มศึกษาอย่างจริงจังแต่ว่าก็เท่าที่เวลาที่มี ก็ค่อยๆศึกษาไปก็ต้องใช้เวลา ก็มีจริงๆจริงๆตลาดเงินสามารถเล่นได้หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นจะเป็นทองจะเป็นค่าเงินต่างๆก็คือถ้าคนศึกษาจริงๆก็คือมันจะมีทางเลือกในการลงทุน ให้หลายแบบหลาย หลายรูปแบบเลยขึ้นอยู่กับว่า แต่ละคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหนเพราะว่าบางอย่างคือความเสี่ยงเยอะ กำไรขาดทุนก็ เยอะตามด้วยหรือบางคนที่แบบรับความเสี่ยงได้ไม่มากก็คืออาจจะเข้าตลาดที่ความเสี่ยงต่ำขาดทุน โอกาสขาดทุนน้อยแต่โอกาสทำกำไรก็อาจจะไม่ได้สูงมากอะไรแบบเนี้ยครับมันก็จะมี detail อีกหลายๆอย่าง ผมว่าเรื่องการเงินมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว ก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับเอาเวลาที่ว่างก็แต่งานหลักก็ยังเป็นนักแสดงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เป็นเหมือนงานอดิเรกมากกว่าครับว่างว่างก็ดู มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราอะครับในอนาคตเพราะไม่มีอะไรแน่นอนเนาะการที่เรามีความรู้ไว้ติดตัวมันก็เป็นอะไรที่ดีกว่าคิดแบบนี้